โอเคครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับวิชาภาษาอังกฤษคุณครูมีนเนาะเป็นการทำ worksheet แล้วเนาะน่าจะครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นการตามงานแล้วก็เก็บคะแนนกันละสอบเก็บคะแนนกันละนะครับ ปลายภาคนะครับ อันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็ง่ายมากนะครับ เขาบอกว่าอ่านประโยคต่อไปนี้แล้วเติม more นะครับ เขาจะสอนการใช้ more กับ less less more แปลว่ามากขึ้น less แปลว่าน้อยลงนะครับ ให้อ่านประโยคนะครับ ทั้งหมด We got eight sentences, eight sentences 8 ประโยคนะครับ เป็นประโยคเกี่ยวกับเรื่องของ healthy นะครับ หรือว่าสุขภาพ การออกกำลังกายนะครับ การดูแลสุขภาพ การทานอาหารนะครับว่า อ่านประโยคเนี่ยแปลเสร็จแล้วนะครับ มาดูกันว่าเราควรเติม more ทำสิ่งสิ่งนั้นให้มากขึ้น หรือเติม less ทำสิ่งสิ่งนั้นให้น้อยลงนะครับ มาดูประโยคแรกกันเลยนะครับ I should exercise แปลว่า อันนี้ดีกว่า ฉัน ควร ออกกำลังกายนะครับ ยังไม่จบนะ ฉันควรออกกำลังกาย more มากขึ้น หรือ less น้อยลง ฉันควรออกกำลังกาย เราควรออกกำลังกายมากขึ้นหรือน้อยลง อันนี้เดากันเองนะครับ เดี๋ยวคุณครูมินแปลให้ทีละประโยคนะครับ โอเค next sentences, next sentence. I should sleep ตัวนี้ I should แปลว่าฉันควรนะครับ ด้านหลัง เดี๋ยวครูมินจะแปลเรื่อยๆ แล้วก็จะไม่แปลอันนี้นะ จะมาแปลข้างหลังอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าทุกประโยคมันจะมี I should หมดเลยนะครับ I should แปลว่าฉันควรนะครับ I should sleep ฉันควร sleep แปลว่านอน เราควรนอนให้มากขึ้นหรือควรนอนให้น้อยลงครับ เพื่อเป็น good healthy เป็นอะไรที่มันดีต่อสุขภาพนะครับ ต่อไปนะครับ I should clean my teeth. I should clean my teeth ไม่แปล I should แล้วนะ I should แปลว่าฉันควรนะครับ อันนี้ I should แปลว่าฉันควร clean my teeth clean แปลว่าทำความสะอาด My teeth ก็คือ ฟันนะครับ ก็คือแปรงฟันนั่นแหละ ฉันควรทำความสะอาดฟัน หรือฉันควรแปรงฟันให้ more หรือ less นะครับ เติมเอาเองนะ I should wash my hair. I should wash my hair. Wash แปลว่าสระล้าง เช็ด ทำความสะอาด Wash my hair. My hair แปลว่าผมสระผมนั่นเอง Wash my hair แปลว่าฉันควรสระผม ควรสระผม more หรือ less ให้มันดีต่อร่างกายนะครับ Next I should ฉันควร take a shower แปลว่า อาบน้ำนะครับ Take a shower เราควรอาบน้ำ3ครั้งต่อวันเนาะ หรือ2ครั้งต่อวันเป็นอย่างต่ำเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะครับ โอเค I should take a shower more or less มากขึ้นหรือน้อยลงครับ ต่อไป I should ฉันควร watch TV watch TV watch แปลว่าดู TV ก็ทีวีนะครับ ฉันควรดูทีวี ฉันควรดูทีวี เราควรดูทีวีให้มากขึ้นหรือน้อยลงนะครับ ส่วนมากเราจะดูจนดึกใช่ไหม ถ้าเราอยากจะดูมากขึ้นก็ใส่ more นะครับ แต่อันไหนที่มันดีต่อสุขภาพนะครับ good for your healthy ก็เลือกเอานะครับ Before the last นะครับ ก่อนจะถึงประโยคสุดท้าย I should ฉันควร eat sweets eat sweet eat แปลว่าทาน กิน sweets ขนมหวาน More or less ทานขนมหวาน I should eat fruit ฉันควร eat fruit ทานผลไม้ ฉันควรทานผลไม้ให้มากขึ้นหรือน้อยลง อ่ะ ครูมินจะลองทำสักข้อหนึ่ง สองข้อแล้วกัน ข้อที่1กับข้อที่2นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแคปตัวประโยคไว้ก่อนเนาะ คำแปลนะครับ เวลาเอาไปทำ เดี๋ยวตอนโพสต์ เดี๋ยวคุณครูมินจะแปะตัวคำแปลให้ด้วยนะครับ อย่างนี้เนาะ โอเค แบบฝึกหัดอยู่ในหน้าที่ 79 นะครับ 79 นะครับ ฉันควรออกกำลังกาย In my opinion คุณครูมีนว่า I think we should exercise more. เราควรออกกำลังกายให้มากขึ้นนะครับ มีจุด full stop ให้แล้วไม่ต้องนะครับ ต่อไป I should sleep อันนี้ I prefer นะครับ ครูแนะนำเลยนะครับ We should sleep more นะครับ เราควรนอนให้มากขึ้นนะครับ Especially me โดยเฉพาะตัวคุณครูเองนี่แหละ <laughs> นะครับ แล้วข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 4 เนี่ย หนูก็ลองทำเองนะครับ เติม 2 อันครับ แค่เติม more กับ less อันไหนที่รู้สึกว่าเราต้องทำมากขึ้นก็เติม more อันไหนที่รู้สึกว่าเราทำแล้วมันไม่ดี เราก็ทำแล้วไม่ดี เราก็เติม less อันไหนดีทำแล้วดีก็ต้องทำให้มากขึ้นใช่ไหม อันไหนไม่ดีก็ต้องลดให้น้อยลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีปัญหาสงสัยอะไรถามมาได้ในแชท Facebook นะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ